สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายบิ๊กทูนะคะ ก็ วันนี้ก็พ่อก็จะอาบน้ำให้พลายบิ๊กทูนะคะ พออาบน้ำเสร็จก็จะมาถู ตรงหลักนะคะ เป็น ต้นไม้นะคะ เขาแบบรู้สึกคันนะคะ ถูให้ขี้ไคลออกนะคะ ก็เหมือนคนนะคะ ถูขี้ไคลแบบ แล้วก็จะมีแรงนะคะ คันทั่วเลยค่ะ ยกขาขวาขึ้นเลยนะคะ เวลาถู น่ารักมากเลยค่ะ
ถูเร็ว มาทายตั้งนาน
นี่นะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ กินเก่งมากเลยค่ะ ร้องกินขอทั้งวันนะคะ อ้วนประมาณ4 ตัน 4 ตันกว่าแล้วค่ะ นี่นะคะ ถู ขี้ไคล
มาถูมันถูก่อนไป เว้ยนะ เว้ยถอยนะ ถูเร็ว มาตรงมาแล้วอื่น
นี่จะถูตรงหน้าเขานะคะ ข้างหลังก็จะเป็น
ถูใหม่มันหล่นดีว่ามันขั้น
คุณยายนะคะ
มีไม้มาให้ถู
เอามา
ให้ถูอย่างดี
เอามาผูกข้างในวัดแล้วนะคะ เป็นคุณยายขวัญเมืองอยู่ข้างหลังค่ะ
ถ่ายประตูในถ่ายนะ ถูเดู
ยกขาเท่มากเลยค่ะ <laughs>
ดูเร็ว ดูเร็ว
ก็เหมือนคันเหมือนคนเลยค่ะ
เลื่อนทูเร็วถอยมวยทู เราลองได้เรื่องทูเร็ว
สามารถแวะมาหาบิ๊กทูได้ที่วัดสมานรัตนารามนะคะ มาลอดท้องช้างหรือว่าจะนั่งงาเสริมบารมีก็ได้นะคะ
ปวดได้นั่งหน้าได้ละกัน งานถอยมาไปใส่นั่นถอยมามาเลื่อนมา นี่อะไรเว้ย
ข้างหลังก็จะเป็น
ดูแล้ว
น้องชายเขานะคะซีโดปอยฝ้ายค่ะ
ดู ดูออกแล้วลูกแล้ว
เดี๋ยวสักพักก็จะไปอาบน้ำเหมือนกันนะคะ เพื่อจะไปรับ ผลไม้จาก คนมาทำบุญนะคะ ป้อนอาหารช้างค่ะ
ถอยมา มาแม่แม่ แม่ ปากมวย ถอยมา เดินมา ปากถอยมาไปอีกไหมปากเลยไหมไหมถอยมา เดินมา ไอ้มามาเลยต้องบอกมาขอโทษเลยไหม เดินมาเดินมามาเดินมา ถอยมา มา
คันนมค่ะเอามือจับนมตัวเองนะคะ
เดินมา มาถอยมา ปากปากมา มา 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 ดู
พอถูเสร็จก็จะดำทั้งตัวนะคะ ผิวของเขาค่ะ อายุ 19 ย่าง 20 เองนะคะ กำลังเป็นหนุ่มนะคะ
นี่
ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพลายบิ๊กทูได้นะคะ เป็นกำลังใจ ให้ได้นะคะ
ง่วยเลยไหม โอ้ มวย อีน่ะ โอ้ย เดิน มามวย ถอย ถอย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 มวยถอยถอย ถอยถอยเลย โอ้ยไอ้ช่องเท่าไหร่ฮะทุก ตัวแท้อู้เท่าไหร่ มา ฮะ ฮะฮะเดินมา
โชว์งานะคะ <laughs> นี่นะคะหล่อมากเลยค่ะ
แน่ เดินมวย เดินไปเดิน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 ไป เดิน พอแล้ว เดินไป มาไป แน่แน่เว้มวยเว้เว้เว้มาเลยมา เว้มวยถอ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 ยมา ถอย เนื้อ ไอ้สัตว์เนื้อเยอะมันเยอะไหม เนาะ โอ้ มาไอ้ก็เนื้อเยอะ โอ้ โอ้ ถอย พอแล้วถอย ปากห้วย ไอ้วิธีอะไรอ่ะ ไม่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  ไม่เตะไหม พอไป เดิน เดินไป
ค่ะอันนี้ก็ ถูเสร็จแล้วนะคะ
เดินไป พอเดิน
คุณพ่อก็จะ มัดตรง
มา
หลักเหมือนเดิมนะคะ
เร็ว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 
ตรงข้างหน้าค่ะ ค่ะก็ฝากคลิปนี้ เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดคอมเมนต์ให้พลายบิ๊กทูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ